เห็นไหมสายรัดสายเล็ก
ใส่แล้วใส่แล้วรัดตูดรัดตูด
รัดตึก
<laughs> ชบาคอเขาเล็กนะอันนี้สายมันใหญ่
มันได้สายใหญ่
นะเมื่ออันนี้สายใหญ่
เดี๋ยว
คอเขาเล็กแต่22โอเค22ใส่ได้22เดี๋ยว22มาเดินอวดหน่อยแป๊บนึง2
เดี๋ยวลูก
22มาเดินอวด
อันนี้ก็ซื้อมาให้22กับจะมา
สองไหมอ่ะ เอาไปไหนก็ได้
หรือซื้อลูกเดี๋ยวนี้
ไอ้สองมาไหนอ่ะ
22อยู่หน้าบ้านอยู่ตรงอะไร อยู่ที่บ้านพักเขาแหละ
ตรงนี้นะ
นี่22ใส่พอดีเลยแต่จะบาคอเล็กเนี่ย ก็เลยต้องมาใส่รัดเอวเพราะจะไปยกน้ำหนัก ไปเล่นเวท เล่นกล้าม เดี๋ยวมาโชว์แล้ว FC ซื้อให้ก็ต้องใส่ให้ FC ดู แจ่มเลย <laughs> รัดให้มีเอว เพราะชบาเขาไม่มีเอวไงต้องใส่อย่างนี้ให้มีเอว ชบาต้องใส่รุ่นนี้เล็กๆ แต่ตอนนี้ต้องสองใส่ ให้ชบาอันหนึ่งให้เจ้าของอันหนึ่งขอบคุณมากครับ FC ที่มอบสายรัดให้ เดี๋ยวรอ22ก่อน เดี๋ยวไปเอา อยู่นี่ลูกอยู่นี่ อยู่เฉยๆ อยู่นี่ รอ
แต่ผูกเขาจะอยู่นิ่งพอผูกเขาจะอยู่นิ่ง โอเคไลน์ไอ้นี่ ID ไลน์ครับ ID ไลน์ YOD 210520นะ เป็นนายอยู่ออฟฟิศเป็นนายอยู่กับพี่พรนะจ๊ะเป็นนายอยู่กับพี่พร นะทักมา ID ไลน์นะคุณหญิงไลน์อีกอันนึงมันจะไม่ปนกันผมจะได้ไม่งง เรื่องลอตเตอรี่รอตลอจะอยู่อันนี้ คุณหญิง YOD 210520นะจ๊ะ เดี๋ยวดูให้
โชว์
นี่มาแล้ว
โอเค
มาแล้วครับขอบคุณนะครับนี่มาแล้วมาแล้วปอกคอโอเค
นี่สีแดงสวยมากเลย
สิ นะ
ให้มาโชว์ไม่ใช่มาทำมาดูกัน หันหน้าได้เลย
ดมหมดอ่ะชบาดมหมดอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ย ลื่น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 ลักษณะง่วงง่วงง่วง
นะได้นะครับขอบคุณนะครับ นี่สายซื้อมาสีแดง
อืม
แล้วสีน้ำเงิน
อืม
นี่นอนคู่ด้วย นอนลูกนอน
YOD 210520นะจ๊ะทักมาเลยชบามาแล้วชบามาแล้ว มาเลย
เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปยกน้ำหนักนี่
น้ำหนัก
ต้องรัดเดี๋ยวนี้
<laughs> นี่ดูนอนดูนอน
เราเตรียมตัวจะยกน้ำหนัก
ดูนอนดูนอนนี่ดูนอนดูลูกสาวลูกแม่คนนอนดูเขานอนเป็นไง เอ้าอย่าลืมมา
มาแล้ว
แล้ว
ตัวนำโชคมาแล้ว2 ตัว ตัวนี้ 22 ชบา
นี่สองสอง สบา
22เป็นเลขคู่เป็นเลขมงคล แล้วก็ชบา ชะนี่คือ7บานี่คือ8 78หรือ75 74ใช่ไหมชบา ได้สายรัดไม่สนใจใครเลยนะ <laughs> เจ้าของสายรัดเห็นเลยดีใจนะครับขอบคุณมากครับใหม่เอี่ยมเลย สายรัด22ใหม่เอี่ยมเลย ชบาเขาก็ใส่แล้วนะครับสบายใส่เลย
ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ
โอเคนะลูกเดี๋ยวหาของมาให้ทานนะนอนอยู่นี่นะ22นอนอยู่นี่ชบานอนอยู่นี่นะ ไม่ต้องไปไหนนะ เดี๋ยวไปหาขนมมาให้นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
นี่สองอยู่นี่ ไปละสองมานี่ สองเขาเป็นคนเป็นอินดี้เขาไม่ค่อยอะไรกับใครอะนอน ก็เดินวนอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ แป๊บนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยวผมคุยด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคให้ดูชบาไปก่อนนะครับให้ดูชบา ดูลูกสาวคุณไปก่อนนะครับนี่ให้ดูชบาลูกสาวคุณ นี่ ดูได้นะครับดูได้ดูได้คุยกับชบาได้ <laughs> และถ้าผูกเชือกเงี้ยเขาไม่ไปไหน เขาอยู่ตรงนี้แหละเขาไม่ไปไหนเขาไม่ไปไหน ไงชบา ประกาศหาพ่อนะหาผู้ชายหาผู้ชายเขาหน่อย นะหาผู้ชายเขาหน่อย ใครมีผู้ชายก็หาให้ชบาหน่อยนะครับชบาอยากได้ผู้ชายมาไว้ สืบพันธุ์หน่อยนะครับอยากให้เขามีลูกนะครับเพราะว่าหมาเขาพร้อมที่จะ มีลูกแล้วล่ะนะ ชบาคนสวยไงนอนสบายเลยชบา นะครับ ทักมาเลยใครอยากได้อะไรทักมาเลยเร็วทักมาเลยนะครับ ผมมีเวลาแค่ เที่ยงนะเที่ยง เอาเที่ยง 50แล้วกันเที่ยง 50แล้วกันผมต้องไป มีงาน ผมมีงานนะจ๊ะวันนี้มีงาน โอเค ชบาหันตูดให้เขาทำไมอะลูก หันตูดให้เขาทำไมอะ หันตูดให้เขาทำไมอะชบา หันตูดทำไมอะลูก หันตูดทำไม